สงการเมืองนครนายกเขามีอะไรกินมงงกรททองเขาเชิดเชิดเอไหนเชิดสังไหนไปยิมทำไงไปยิมอ่ะโออมังกรไม่ไม่เห็นนะดิไอกระติ๊ดนี่เองอ๋อเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วสุสานวันสงการ นานเห็นอยู่หน่อยนึ่งไม่หน่อยแล้วเต็มไปหมดเลยเร็วเร็วเรเอาๆๆเอาเอาเอาเให้เราเบรกสการเมืองนครนายกมามีเชิดมีเชิดติตมันกระยัดปากได้อ่ะใช่ถึงว่าเขาตั้งโต๊ะรับรับอะไรกันสักอย่างรับเจ้า รับความโชคดีมีชัยมีเฮงข้างหน้าองค์ดุริยางนะคะนี่อะนีซิมมีซิมมีซิมนี่ซิมไหนยิ้มไหนยิ้มไหนไม่รู้โอ้เนี่ยเหรออ๋อไหนยิ้มไหนไม่รู้นี่ไหนไปยิ้มนี่ซิมนี่ซิมไปยิ้มไปไหนไม่รู้ มังคอนไบ้เนี่ยโอ้สิงโตนี่สิงโตนี่แหพระเนี่ยจามดาดค้วายมันาคาเจ้ามาด้วยโอ้อันเชิญเจ้าโอ้มีมีทรงมีทรงมีทรงด้วยโอ้ยเอาละลลง่ละ